เคสของพี่เพชรกรุณพลนะครับ กับคุณต้อมยุทธเลิศเนาะ นี่ล่าสุด <laughs> มาใหม่ พี่เพชรเนี่ยเขาโพสต์ใน X นะครับ บอกว่ามีประชาชนสอบถามมาว่าเคยโอนเงินให้บุคคลหนึ่ง ที่จะประกาศจะนำเงินเนี่ยไปสร้างภาพยนตร์ จนตอนนี้เนี่ยยังไม่เริ่มทำเมื่อทวงถามก็ถูกบล็อก สามารถดำเนินการทางกฎหมายอะไรได้บ้าง หากมีหลักฐานการโอนเงิน สามารถดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงได้เลยครับ หากรวมกันได้เกิน 10 คน ก็สามารถแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนได้เช่นกัน ขอแนบข้อกฎหมายไว้เพื่อศึกษาในลิงก์ครับ ตามนี้ ก็สืบเนื่องมาจาก คือก่อนหน้านี้เขาก็แมทช์กันไปแล้วหนึ่งรอบจนมีการไปขึ้นลงขึ้นศาลและศาลเนี่ยก็ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการจำคุกรอลงอาญา มีการปรับอะไรอย่างนี้ต่างๆ พี่เพชรก็มีการอุทธรณ์เนาะ ซึ่งทางคุณต้อมยุทธเลิศเนาะผู้กำกับก็มีปัญหากับทางคุณเพชรอย่างต่อเนื่องเนาะ ก็ฟาดกันต่อในโซเชียลมีเดีย และล่าสุดก็เป็นโพสต์ดังกล่าวอันนี้ แต่ก็ไม่รู้จะจบอย่างไรละ ตอนนี้มันก็ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ติดตามกันไป